อ่ะฮะ
อาจารย์ตกลงว่า อัลลอฮ์มีที่อยู่หรืออยู่ทั่วไป อาจารย์ตกลงว่าไงเอาให้เคลียร์
ผู้ที่จะบอกว่าอัลลอฮ์อยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้ดีเท่าอัลลอฮ์เอง ไม่มีใครรู้ดีเท่าอัลลอฮ์ อัลลอฮ์บอกกับเราอย่างไรเนี่ยเชื่อไหม อัลเราะห์มานอะลัลอารชิสตาวา อิสตาวาในภาษาอาหรับอะลาวัตตะฟะแปลว่าสูงเหนือแปลว่าอยู่เหนือประทับบน อัลลอฮ์บอกอัลเราะห์มานอะลัลอารชิสตาวา อันนี้ใครบอก ประโยคนี้ใครบอก อัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์บอกว่าพระองค์ บอกพระองค์เป็นอย่างนี้พระองค์อยู่แบบนี้ หน้าที่ของเราต้องไปตีความหมายคำพูดอัลลอฮ์ไหม เรารู้ดีกว่าพระองค์เหรอ อัลลอฮ์บอกแค่นี้ไม่พอเหรอ อัลลอฮ์บอกอัลเราะห์มานอัลเราะห์มานคือใครอ่ะ อัลเราะห์มานเป็นสิฟะห์ของอัลลอฮ์ เป็นอิสมุนยะดุลลุอะลัซิฟะห์เป็นคำนามที่ชี้ถึงสิ่งที่เป็นลักษณะของพระองค์ด้วยเป็นซิฟะห์เป็นคุณลักษณะของอัลลอฮ์ด้วยอัลเราะห์มานอัลเราะฮีมเห็นไหมเป็นหนึ่งในอัสมาอุลลอฮิลฮุสนา อัลลอฮ์บอกว่าอัลเราะห์มานหมายถึงอัลลอฮ์พระผู้ทรงกรุณานั้นอะลัลอารชิสตาวาพระองค์ทรงประทับอยู่ทรงเหนืออารัช อัลลอฮ์พูดขนาดนี้ต้องตะวีลไหม ไม่ใช่ตะวีลดีกว่าหลายคนสับสนผมไม่ใช้ตะวีลแล้วนักศึกษาใหม่ๆไปเรียนบอกอาจารย์ตะวีลมันแปลว่าตีความใช้คำว่าตะฮรีฟ เชคอุซัยมีนบอกว่าอย่าใช้คำว่าตะวีลแทนตะฮรีฟตะฮรีฟแปลว่าการเปลี่ยนความหมายจากความหมายที่เป็นความหมายที่แท้จริงไปสู่ความหมายอื่น หน้าที่เรานะอันนี้บอกกับท่าน อัลลอฮ์บอกอะไรเชื่อไปตามนั้นพอไหม พอไหม อัลลอฮ์บอกว่าไลซะกะมิสลิฮิชัยพระองค์ไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนพระองค์พอไหม พอไหม อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์มีมือ อัลลอฮ์หัวเราะ อัลลอฮ์บอกกับเราในอัลกุรอานต้องตีความไหมว่ามือแปลว่าอะไร มีใครจะรู้จักอัลลอฮ์มากกว่าพระองค์เอง เมื่ออัลลอฮ์บอกกับเราเท่านั้นอุลามะในยุคซะละฟุสซอลิฮ์เขาบอกว่านุสบิตมาอัสบะตะฮุลลอฮ์วันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะยืนยันตามที่กุรอานและสุนนะนบียืนยันไว้ตามนั้นบิฆอยริตะฮรีฟินวะลาตะตีลินวะลาตัชบีฮิน บอกชัดเจนว่าโดยที่เราจะไม่เปลี่ยนความหมายนะ เราจะไม่ยุติความหมายว่าเอ้ยไม่ต้องไปรู้หรอกยังไงเราจะไม่ไปเปรียบเทียบวลาตักยีฟินเราจะไม่ไปหาวิธีการนะว่าเอ๊ะมันจะเป็นแบบไหนอย่างไรไม่ต้อง เชื่ออีมานตามที่อัลลอฮ์บอก พอไหม เอาแล้วใครบอกกับเราอะว่าอัลลอฮ์อยู่ทุกที่ วัสสลาม อันนี้กลับบ้านเร็วเลยฮะ ฉะนั้นพี่น้องครับจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนกันละเอียด เพราะว่าเนี่ยที่พูดถึงเตาฮีดเนี่ย จริงๆแล้วผมอยากจะให้เราศึกษากันให้ลึกนะแล้วเราไม่เป็นไรฮะเพราะมันมีอย่าลืมนะพวกยะมียะนี่ปฏิเสธซีฟัตของอัลลอฮ์ปฏิเสธ ซีฟัตของอัลลอฮ์ปฏิเสธอัสมาของอัลลอฮ์เลยนะพวกยะมียะนี่กลัวว่าเดี๋ยวจะอัลลอฮ์จะเหมือนมักลุกปฏิเสธอายะที่เป็นซีฟัตแล้วในที่สุดยะมียะไม่ถือเป็นมุสลิมเป็นมุรตัดเป็นกาเฟร น่ากลัวนะ รอซูลุลลอฮ์ ไปดูอิหม่ามชาฟีอี อิหม่ามชาฟีอีพูดชัดเจนว่าเราจะยืนยันตามที่อัลลอฮ์รอซูลยืนยัน เราจะเชื่อตามที่ปรากฏในอัลกุรอานและหะดีษโดยที่จะไม่ตีความใดทั้งสิ้น อิหม่ามชาฟีอีเป็นคนที่อยู่ในอะกีดะห์ซะลัฟท่านอยู่ในกุรูนต้นๆเป็นคนที่อะกีดะห์สะอาดที่สุด มาเดี๋ยววันไหน มาเรียนอะกีดะห์ของอิหม่ามชาฟีอีกันดีกว่า เอาให้โล่งเลยว่าอิหม่ามชาฟีอีมีอะกีดะห์ยังไงในเรื่องอัสมาอ์วะซิฟาต มันจะได้กระจ่าง วันนี้ถ้าเราจะผมบอกเลยว่าถ้าวันนี้ใครก็ตามประกาศว่าฉันจะอยู่ในมัสยิดอิหม่ามชาฟีอีนะ ง่ายเลย แล้วถ้าตามจริงเนี่ยปัญหาน้อยมาก อิหม่ามชาฟีอีเป็นคนที่ใกล้ชิด กุรอานท่องจำกุรอานแต่เล็ก เป็นคนที่มีอะกีดะห์ที่สะอาด เป็นคนที่อยู่ในมันฮัจซะลัฟ ท่านอาจจะมีความแตกต่างกับบรรดา อะอิมมะห์บรรดาอิหม่ามคนอื่นในการที่จะวินิจฉัยหรืออิจติฮัดบางประการแต่ในเรื่องอะกีดะห์อบูฮะนีฟะห์ อิหม่ามมาลิกอิหม่ามชาฟีอีอะห์มัดอิบนุฮัมบัลอะกีดะห์เหมือนกันหมดคืออะกีดะห์ของซะลาฟุสซอลิห์ เรื่องอัสมะวะซิฟาตไม่มีการตะวีลไม่มีการในการแปลความหมายไม่มีการตะฮรีฟไม่มีการเปลี่ยนความหมายทั้งสิ้น เชื่อตามที่อัลลอฮ์บอกพอแล้ว เพราะเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ เชื่อในสิ่งที่พระองค์พูดเท่านั้นพอ